ยิงหัวหนุ่มดับ เมียแม่ร้องไห้โฮคาด สิบตำรวจตรี เคลียร์สัมพันธ์แฟนสาวทำงานที่เดียวกัน อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เมียแม่อุ้มหลานสิบเดือนร้องไห้โฮลูกชายพนักงานบริษัทรับส่งพัสดุภัณฑ์เอกชนโดนยิงหัวดับพยานเห็นชกต่อยกับมือปืนชุดดำก่อนตาย ตำรวจรู้ตัวแล้วคาดเป็นสิบตำรวจตรีคาดมาเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์กับแฟนสาวทำงานที่เดียวกัน อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เมื่อเวลา สิบแปดจุดสี่สอง น.วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจโทสาธิตประทีปจิตรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระนองจังหวัดระนองรับแจ้งเหตุชายถูกยิงเสียชีวิตบริเวณด้านหลังตลาดภูมิชนกตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองระนองจึงประสานแพทย์แล้วรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกธวัชชัยซุ้นเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองพันตำรวจเอกวัฒนาเบ้าศรีผู้กำกับการสสบกพจวระนองฝ่ายสืบสวนพทกู้ชีพโรงพยาบาลระนองและกู้ภัยมูลนิธิระนองสงเคราะห์ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหลังตลาดบันทึกภาพไว้ได้คนร้ายเป็นชายชุดดำวิ่งเข้ามาใช้ปืนยิงใส่นัดแรกถากเข้าที่แขนล้มลงก่อนมีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องอีกสองนัดคาดว่าน่าจะเป็นการจ่อยิงเข้าที่ศีรษะก่อนคนร้ายจะถอยรถเก๋งฮอนด้าสีขาวออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วแล้วขับมุ่งหน้าไปออกถนนใหญ่หน้าตลาด ซึ่งชาวบ้านใช้มือถือถ่ายรถยนต์ไว้ได้อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายทำงานอยู่รับสั่งพัสดุภัณฑ์บริษัทเอกชนไม่ไกลจุดเกิดเหตุมีพยานระบุก่อนเกิดเหตุเห็นชกต่อยกับชายคนร้ายหลังมีการเคลียร์ปัญหาเรื่องความหึงหวงก่อนชายคนร้ายชักอาวุธปืนยิงใส่ ซึ่งเจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วคาดว่าเป็นตำรวจยศสิบตำรวจตรีสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งมีภรรยาทำงานอยู่ที่เดียวกับผู้ตายซึ่งฝ่ายสืบสวนกำลังไล่ติดตามจับกุม อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ขณะที่ภรรยาผู้ตายระบุสามีเคลียร์ปัญหาเรื่องชู้สาวที่ทำงานจบไปแล้วแต่สามีไม่เคยคุยให้ทราบรู้ว่าเป็นการเคลียร์กันสามคน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานกันไปเหตุการณ์วันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่